ต่อจากพาร์ทที่แล้ว ดูเหมือนทั้งคู่ต้องตัดสินใจว่าจะเข้าไปเล่นเกมนี้ดีหรือเปล่าทว่าดูเหมือนมันจะมากกว่าเกมทั่วๆไปมีความแค้นของใครบางคนอยู่เบื้องหลังชะตากรรมของทั้งคู่จะเป็นอย่างไรเชิญรับฟังได้เลย กูขอดูดบุหรี่ก่อนนะ ผมเอ่ยขึ้นมาตอนนี้รู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก เอาสิ นั่งดูดตรงนี้แหละป้าเขาไม่ว่าหรอกวินัยว่า ผมล้วงบุหรี่ขึ้นมาจุดสูบอัดควันเข้าเต็มปอดแล้วปล่อยออกมา เฮ้อค่อยยังชั่วหน่อย นี่พวกมึงเครียดกันขนาดนี้เลยหรือวะ กูยังไม่ได้ให้ดูอีกเทปเลย แค่นี้ก็สยองละดูอีกเทปกูว่าอ้วกว่ะไอชาติว่า อย่าเพิ่งเครียดสิวะ เอาอะไรหวานๆไปกินก่อนไหม วินัยหันไปยังเจ้าของร้าน ป้าขอน้ำส้ม2 แก้ว ผมนั่งอัดบุหรี่อย่างต่อเนื่องเชื่อมาตลอดว่าผีไม่มีจริงในโลกแต่เมื่อได้ดูคลิปของวินัยความคิดก็เริ่มแปรเปลี่ยน นั่นมันผีจริงๆหรือวะหรือว่าเป็นอาการทางจิตประเภทหนึ่งหรือมันแอบเอายาอะไรให้ไอ้แบงค์กิน ในคลิปเหมือนพวกหลอนยามากกว่าพวกโดนผีสิง เอ๊ แต่ก็เป็นไปได้ที่พวกมันจะจัดฉากแต่ถ้าจัดฉากแล้วจะมาเชิญพวกผมทำไม ทีมนี้เป็นไงบ้างอาการหนักไหม ไอ้ชาติถามก่อนจะยกน้ำส้มขึ้นมาดื่ม วินัยยิ้ม พวกมึงดูเองดีกว่า กูไม่อยากสปอย ผมอัดบุหรี่จนใกล้จะหมดมวนในคลิปไม่มีคนตายใช่ไหม ผมลองถามเล่นๆ ก็ไม่แน่ วินัยตอบยิ้มยิ้ม ผมหันไปมองไอ้ชาติตัวมันสั่นหน่อยๆไอ้นี่ปอดแหกชะมัดสงสัยจะอดเงินล้านเป็นแน่บุหรี่ใกล้จะหมดมวนเต็มทีผมสูบครั้งสุดท้ายก่อนจะทิ้งลงพื้นแล้วใช้ปลายเท้าขยี้ดับ วินัยเห็นผมเสร็จธุระจึงว่าต่อ ก่อนที่พวกมึงจะได้ดูกูอยากจะบอกไว้ว่าไอ้คนในคลิปนี้พวกมึงรู้จัก หืม ผมย่นคิ้วยกแก้วน้ำส้มขึ้นมาดื่ม อะไรวะอีกแล้วเหรอ มันพยักหน้าใช่พวกมึงรู้จักดีเลยแหละ ใครอีกวะไอ้ชาติถาม วินัยยิ้มอย่างมีเลศใน พวกมึงลองทายมาสิ เป็นคนที่เรียนห้องเดียวกับพวกเรานี่แหละ ผมลูบคางไปมาอย่างครุ่นคิด ไอ้ทศ วินัยส่ายหน้าไม่ใช่ งั้นไอ้ช้าง ยังไม่ถูก เอ้าแล้วใครวะ กูใบ้เพิ่มก็ได้ วินัยจ้องมาที่พวกผมด้วยสายตาแปลกๆมันเป็นคนที่ขังกูไว้ในห้องน้ำคืนงานเลี้ยงปัจฉิม ฮะ ไอ้ชาติร้องตกใจขังอะไรวะใครขังมึง ผมก็ตกใจไม่ต่างจากไอ้ชาติ นั่นดิขังอะไรวะ อ้าวนี่มึงไม่รู้เหรอ วินัยมองมายังพวกผมอย่างผิดหวัง คืนวันนั้นกูเข้าไปขี้ในห้องน้ำแล้วจู่ๆก็มีใครไม่รู้เข้ามาดูดบุหรี่มันดูดไปได้สักพัก ครูก็เดินขึ้นบันไดมาหรืออะไรนี่แหละ มันก็รีบวิ่งออกไปแล้วก็เสือกล็อกห้องไว้ อ้าวไอ้ชาติทำตาโตค่อยๆหันมาทางผม อย่าบอกนะว่า มึงเป็นคน ใช่ผมนี่แหละในคืนวันปัจฉิมผมแอบเข้าไปดูดบุหรี่ที่ชั้นสี่จำได้ลางๆว่าไอ้ชาติมันโทรศัพท์เข้ามาบอกว่าฝ่ายปกครองกำลังเดินขึ้นบันไดมาอาจารย์ก็จริงๆเลยนะเรียนจบอยู่แล้วยังราวีไม่เลิกตอนนั้นผมรีบปิดไฟวิ่งออกจากห้องน้ำ ล็อกห้องเพราะกลัวอาจารย์จะเข้ามาได้กลิ่นควันถ้าบุหรี่โดนยึดไปทั้งซองเสียดายแย่แต่จะว่าไปตอนนั้นผมก็ไม่ได้ดูว่ามีใครอยู่ก่อนหน้าหรือเปล่า ถ้าวินัยโดนขังในนั้นคงลำบากใช่ย่อยก็จะเปิดเทอมก็อีกตั้ง3 เดือน แต่เดี๋ยวนะ3 เดือน จู่ๆผมก็เสียววาบที่กลางสันหลัง มองไปยังวินัยเห็นมันกำลังมองมาที่ผมเหมือนจะบอกบางอย่าง ให้ตายเถอะ หรือที่มันนัดผมมาในวันนี้ ก็เพื่อจะบอกว่า ผมลุกพรวดจากเก้าอี้หอบหายใจถี่รัวเดินเซถอยหลังเผลอขัดขาตัวเองหงายลงไปก้นกระแทกกับพื้น มึงเป็นอะไรวะเนี่ย ไอ้ชาติลุกจากเก้าอี้หันมาที่ผมอย่างตกใจ ผิดกับวินัยที่มองมายังผมด้วยสีหน้าเรียบเฉย ผี ไอ้วินัย เป็นผี ผมสั่นไปทั้งร่างสองมือยกขึ้นมาพนม อย่าทำอะไรกูเลย กูไม่ได้ตั้งใจอย่ามาหลอกกูเลย หลอกมึงอะ วินัยร้องบอกยื่นมือเข้ามาผีบ้าอะไรกูยังไม่ตายมึงมาจับมือกูสิ ถึงมันจะว่าอย่างนั้นก็เถอะ ผมนั่งตัวสั่นเป็นเจ้าเข้าทำอะไรไม่ถูก ไอ้ชาติหันรีหันขวางเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง เดี๋ยวกูจับเองละกัน มันหันไปจับมือของวินัยคลำไปคลำมา ก็ปกตินี่ว่า อ้าวผมอ้าปากค้าง จะจริงหรือวะ กูก็นึกว่ามึงโดนขังตายอยู่ในห้องน้ำ ก็บ้าละวินัยส่ายหน้าไอ้โดนขังอะจริง แต่โดนแค่คืนเดียว พอเช้าพานโรงก็มาเจอกู อ้าวเหรอ ผมค่อยๆลุกขึ้นมา กูตกใจหมด ผมลุกกลับมานั่งที่เดิมไอชาติกับวินัยหัวเราะเยาะผมคว้าแก้วน้ำส้มขึ้นมาจิบแก้เขินไม่รู้ไอ้ลูกค้าอีก3 โต๊ะถัดไปเห็นหรือเปล่าคงขายขี้หน้าแย่ เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะจู่ๆไอ้ชาติก็ร้องขึ้นมา แล้วไอ้ที่มึงบอกว่าไอ้คนที่อยู่ในคลิปคือคนที่เคยขังมึง มันหมายความว่ายังไงวะ จริงด้วยผมลืมเรื่องนี้ไปสนิทหันกลับมาที่วินัย สรุปมันยังไงมีใครขังมึงอีก วินัยยิ้มออกมา เลื่อนสไลด์หน้าจอแท็บเล็ตอยู่ครู่หนึ่งแล้วหันมายังพวกผม ทันทีที่ได้เห็นภาพผมกับไอ้ชาติก็อ้าปากค้าง จากที่คิดว่าจะเป็นภาพของห้องในคฤหาสน์อย่างคลิปแรกกลับกลายเป็นภาพถ่ายของผู้ชายสองคน ซึ่งก็คือผมกับไอ้ชาติ บ้าอะไรวะเนี่ยผมกับไอ้ชาติแทบจะร้องออกมาเป็นเสียงเดียวกัน คือเทปนี้กูยังไม่ได้ถ่ายเลยวะ วินัยบอก เก็บแท็บเล็ตเข้ากระเป๋าจ้องมองมาที่พวกผมแต่กูได้ตัวผู้เล่นแล้ว หมายความว่าไง ไอ้ชาติมองด้วยสายตาไม่พอใจพวกกูยังไม่ได้ตกลงอะไรเลยนะ เหรองั้นสักครู่นะ วินัยพูดเหมือนนี่เป็นเรื่องปกติก้มลงหยิบเอกสารออกมาจากกระเป๋าหนัง ผมนั่งดูมันนำกระดาษที่เต็มไปด้วยข้อความจำนวน2ชุดวางลงบนโต๊ะ นี่เป็นหนังสือสัญญายินยอมสิ่งที่ต้องรู้คือถ้าพวกมึงเซ็นแล้วจะไม่สามารถฟ้องร้องเอาผิดกับรายการของกูได้ว่าแล้ววินัยก็ยื่นปากกาให้พวกผม ส้นตีนเถอะไม่คิดจะให้เวลาตัดสินใจหน่อยเหรอถ้าเกิดไปเล่นแล้วตายขึ้นมาจะทำยังไง วินัยยิ้ม ไม่ต้องกลัวหรอกมึงก็เห็นแล้วนี่ว่ากูมีทีมงานมืออาชีพ หมอผีนำเข้าจากเขมรเลยนะเว้ย แล้วอีกอย่างถ้าพวกมึงเกิดบาดเจ็บหัวแตกแขนหักขาหัก รายการกูก็รับผิดชอบดูแลค่าใช้จ่ายให้มีค่าทำขวัญด้วยนะเมื่อได้ฟังเช่นนั้นสมองของผมก็เริ่มไตร่ตรองอีกครั้ง จะว่าไปนี่ก็ไม่ต่างจากเกมวัดใจผมไม่รู้เลยว่ามันจะมาไม้ไหนทั้งหมดนี้อาจจะเป็นการจัดฉาก ถ้าหากผมเลือกถูกอาจจะได้เงินมาใช้ฟรีๆล้านหนึ่ง แต่ถ้าผมเลือกผิดอาจจะได้นอนหยอดข้าวต้มอยู่ที่โรงพยาบาล วินัยว่าข้อเสนอต่อ แล้วที่สำคัญ ถ้ามึงสามารถอยู่รอดได้ถึง3 คืน รับไปเลย1พ่อมึงอ่ะผมตัดบท อย่าว่าแต่3 คืนเลย3 ชั่วโมงกูก็เป็นศพแล้ว ไอ้ชาติหันมาทางผม เพราะมึงเลยไอ้วินัยมันจะแก้แค้นมึงอ่ะเสือกไปขังมันไว้ในห้องน้ำ ผมหันขวับคำพูดของไอ้ชาติฟังดูมีเหตุผลจริงเหรอ ทุกอย่างนี่ก็เพื่อแก้แค้นกูเหรอวะ คืนนั้นกูไม่ได้ตั้งใจนะแค่นี้มึงจะเอากูไปให้เป็นผีเลยเหรอ วินัยส่ายหน้า มึงจะบ้าหรือไง โดนขังแค่คืนเดียวกูไม่แค้นขนาดนั้นหรอก ที่กูเลือกมึงก็เพราะเห็นว่าพวกมึงเงินเดือนน้อยกูมีงานดีๆกูก็เอามาแบ่งให้เพื่อนทำงั้นมึงก็เอาไปแบ่งให้ ทำนะให้กูโดนผีกระทืบเนี่ยนะงานดีของมึง อ้าวกูพูดจริงๆมึงรู้ไหมว่าไอ้แบงค์ได้ค่าทำขวัญเท่าไหร่ เห็นมันโดนโขกแค่ไม่กี่โป๊กได้เกือบแสนเลยนะเว้ย หืมเป็นแสนเลยเหรอ ไอ้ชาติตาโต ผมหันไปตบกระบาลมันหนึ่งทีไอ้ มึงอย่าไปเชื่อมันรายการไม่ได้ออกอากาศมันจะเอาเงินค่าสปอนเซอร์ที่ไหน ใครบอกว่ากูได้เงินจากสปอนเซอร์โทรทัศน์วินัยสวนกลับ พวกมึงคงไม่รู้จักเว็บ Snuff Film ของฝรั่งเหรอ ไอเว็บใต้ดินที่รวบรวมคลิปโหดๆอ่ะ จะบอกให้นะ คลิปของไอ้แบงค์มีคนดูเป็น10 ล้านฝรั่งมันดูแล้วยังบอกว่า Amazing ผีไทย ฟังเช่นนั้นแล้วผมกับไอ้ชาติหันมองหน้ากันอีกครั้งนับเป็นอีกครั้งที่ต้องคิดหนักนี่มันเปลี่ยนรูปแบบรายการล่าท้าผีเป็นการถ่ายทำสนับฟิล์มเหรอ เอามันสมองส่วนไหนคิดว่าเนี่ย พวกมึงอะโชคดีแล้ว วินัยว่า มีไอ้พวกฝรั่งมันอยากเล่นเยอะแยะแต่กูกลัวว่าเงินจะรั่วไหลออกนอกประเทศเลยมาชวนพวกมึงนี่ไง ไม่ล่ะผมส่ายหน้าปฏิเสธ ถ้าฝรั่งมันอยากเล่นก็ให้มันเล่นไปเถอะพวกกูขอลา ว่าแล้วก็ลุกขึ้น เฮ้ยเดี๋ยว วินัยร้องลั่นเสียงนั้นสะกดไม่ให้ผมเดินไปไหนไม่ได้นะเว้ยกูส่งชื่อของพวกมึงไปแล้วถ้ามึงไม่ไปแล้วท่านเกิดไม่พอใจขึ้นมากูจะซวยเอา ได้ฟังเช่นนั้นแล้วผมเกิดประหลาดใจ เดี๋ยวนะ ท่านไหนของมึงวะ วินัยชะงักเหมือนเพิ่งรู้ตัวว่าเผลอพูดสิ่งที่ไม่ควรพูด ผมกับไอ้ชาติเงียบรอคำตอบแต่เหมือนวินัยจะไม่กล้าพูดออกมาผมจึงหันหลังจะเดินกลับ แต่เดี๋ยว วินัยร้องปรามพวกมึงไม่ต้องกลัวหรอก กูบอกท่านไว้แล้วว่า ให้เล่นพวกมึงเบาๆหน่อย ไม่แน่นะเว้ยถ้าท่านเมตตาพวกมึงท่านอาจจะปล่อยให้พวกมึงอยู่ถึง3 คืนเลยนะ ผมมึนกับสิ่งที่มันกำลังพล่ำทงท่านอะไรของมึงสงสัยประสาทจะแดก ไม่ล่ะ จะอะไรก็ช่างกูไม่เล่นเว้ย ผมหันไปทางไอ้ชาติกลับกันเถอะ ผมเดินออกมาจากโต๊ะก้าวฉับๆออกจากร้านอาหารแต่จู่ๆขณะที่เดินออกมาผมกลับรู้สึกแปลกๆเมื่อพบว่าไอ้ชาติไม่ได้เดินตามมาด้วยผมหันขวับเห็นไอ้ชาตินั่งนิ่งอยู่ที่โต๊ะอ้าวไอ้นี่ทำไมมันไม่ลุกตามมา ไอ้ชาติ กลับกันเถอะเงินแค่นี้ไม่ตายก็หาได้ ผมตะโกนเรียกมันจากหน้าร้าน แต่ไม่มีเสียงตอบรับกลับมาไอ้ชาติยังนั่งนิ่งไม่ขยับ เฮ้ยงั้นกูไม่รอแล้วนะผมขู่มันหวังว่าคงไม่ตัดสินใจโง่ๆหรอกนะ เงียบยังไม่มีเสียงใดตอบกลับมา บ้าเอ้ยผมสบถนี่มันไปเล่นเกมผีบ้าบอนั่นจริงๆเหรอดูหน้าไอ้วินัยสิมันมองมาที่ผมพร้อมยิ้มแปลกๆไม่ได้การละผมไม่ยอมให้มันเอาเพื่อนผมไปถ่ายทำรายการบ้าบอนั่นหรอก เอาก็เอาวะผมตัดสินใจรวบรวมความกล้าเดินกลับเข้าไปที่โต๊ะของไอ้วินัย ไอ้ชาติกลับเถอะ เมื่อเดินเข้ามาไอ้วินัยไม่ได้แสดงทีท่าโต้ตอบใดๆมันยังคงนั่งส่งยิ้มแปลกๆผมชูนิ้วกลางให้มันคว้ามือไปจับไหล่ของเพื่อน ไอ้ชาติกลับ ทว่าเมื่อดึงให้มันหันมาร่างของไอ้ชาติกลับล้มลงบนเก้าอี้ มันหมดสติ หลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ ไอ้ชาติเฮ้ยมาหลับอะไรตอนนี้วะ ผมพยายามเขย่าร่างของมันแต่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะตื่น ไอ้ชาติตื่น ไม่ได้การละผมเงยหน้าขึ้นมามองไปรอบๆร้าน ช่วยด้วยช่วยด้วยผมร้องขอความช่วยเหลือแต่ผู้คนในร้านกลับนั่งนิ่ง เจ้าของกับลูกค้าอีกสองคนนั่งเล่นโทรศัพท์หน้าตาเฉยทำเหมือนผมไม่มีตัวตนอยู่ในร้าน นี่มันอะไรกันวะ ผมหันกลับมายังไอ้วินัยมันยังคงนั่งยิ้มให้ผม อะไรยิ้มหามึงเหรอมึงทำอะไรกับเพื่อนกู ไอ้วินัยไม่ตอบด้วยคำพูดมันค่อยๆยกแก้วน้ำสแตนเลสขึ้นมาดูดน้ำในแก้วแล้ววางลงที่เดิมหรือว่า ผมหันขวับไปยังแก้วน้ำส้มหรือว่ามันจะ แย่ละผมเริ่มรู้สึกเวียนหัวจู่ๆขาทั้งสองก็อ่อนแรงผมเซถอยไปนั่งบนเก้าอี้โต๊ะข้างๆหนังตาทั้งสองข้างรู้สึกหนักอึ้ง อย่า ผมร้องเมื่อเห็นไอ้วินัยค่อยๆลุกขึ้นมาจากเก้าอี้ไม่อยากกูไม่อยาก มันค่อยๆก้าวเท้าตรงมาที่ผม อยากกูขอละ ไอ้วินัยเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้ารอยยิ้มของมันปรากฏออกมา นั่นคือภาพสุดท้ายที่ผมได้เห็น ผมสะดุ้งตื่นหอบหายใจถี่รัวมารู้สึกตัวอีกทีก็พบว่าตัวเองกำลังนั่งอยู่บนพื้นซีเมนต์ในห้องที่เต็มไปด้วยราดำ มองไปรอบๆเห็นเสื่อผืนหนึ่งกองอาหารแห้งถังน้ำดื่มและตะเกียงน้ำมัน นั่นนี่มันห้องในคลิปที่ไอ้วินัยเปิดให้ผมดูนี่หว่า ชิบหาย ใบหน้าของผมเริ่มซีดเผือด ขนแขนและขาเริ่มตั้งชันขึ้นมา หันมองไปยังช่องระบายอากาศเห็นดวงตะวันใกล้จะลับขอบฟ้าเต็มที ให้ตายเถอะหวังว่าไอ้ระยำนั่นจะยังจ่ายค่าทำขวัญให้ผมอยู่นะ